ผลประตูอัปเดตใหม่ดูดิเฮ้ย โคตรเวอร์ดูดิผลประตู เฮ้ย เกิน โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวีดัสสวัสดีน้องๆผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่แล้วเช่นเคยนะครับช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตในส่วนอัปเดตใหม่ในส่วน map Blox Fruits นั่นเองนะครับวันนี้นะครับอัปเดตสดๆร้อนๆเมื่อสี่โมงเช้าที่ผ่านมานะครับจากช่องแอดมินเลยนะครับก็จะมีทางด้านผลใหม่ว่าจะเป็นผลประตูที่ rework ใหม่นะครับผลอะไรอ่ะโอ้หลายอย่างเดี๋ยวคอยไปดูในคลิปเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะครับแต่ก่อนจะไปเริ่มคลิปกันเนี่ยนะครับเราต้องไปสุ่มผลกันก่อนนะครับผมใครมีสูตรอะไรอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันหน่อยละกันนะครับในส่วนคลิปนี้เดี๋ยวพี่ขอเดินมาสุ่มแบบโง่ๆเลยเออนะครับแล้วก็แบบใช้สูตรแบบ รักลุงตู่นะครับเออ <laughs> จะออกไหมวะ โอเคสูตรบอกรักลุงตู่ดูซิว่าจะออกหรือเปล่านะครับเห็นน้องๆบอกมาเนาะมาเดี๋ยวพี่สุ่มไปเลยนะครับผมปุ๊บ โอ้โห ได้ผลระเบิดโอเคไม่เป็นไรนะครับก็เก็บได้อยู่โอเคเรียบร้อยนะครับทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับที่หลุดออกมาสดๆร้อนๆนะครับว่ามีอะไรกันบ้างมีผลอะไรที่ rework ใหม่บ้างนั่นเองนะครับไปเราไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้เรามาอยู่ในส่วนเว็บ Red Shop นะครับใครที่สนใจซื้อรหัสไก่ตันราคาถูกหรือว่าใครที่อยากลุ้นดวงสุ่มไก่ตันราคาหนึ่งบาทนะครับโอ้โห ลุ้นทั้งผลพระตื่นลุ้นทั้งผลโมจิในกล่องนะผลเสือผลมังกรนะครับผมหรือว่าใครอยากแบบซื้อขาดเลยแบบได้เลยนะครับก็คือเป็นไก่ตันหกหมัดนะครับการันตีได้หกหมัดแน่นอนนะครับสุ่มเคียวนะครับสุ่มหมัดนะครับแล้วก็ไม่ใช่สุ่มหมัด สุ่มดาบคู่โอเด้งนะครับแต่ว่าหมัดเนี่ยได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับหมัดหกหมัดนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของดาบคู่โอเด้งนะครับผมซื้อปุ๊บได้เลยในราคาเก้าสิบเก้าบาทนะครับสุ่มหมัดนะครับแล้วก็สุ่มมัตเตอรี่สามร้อยถึงหกร้อยนั่นเองนะครับส่วนใครที่ อยากได้ไก่ตันผลเสือนะครับการันตีได้ผลเสือในตัวแน่นอนนะครับนี่แล้วก็จะมาลุ้นในส่วนผลเสือในกล่องด้วยนะครับในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเหลือสอง ไอ ดี เท่านั้นรีบๆมาจัดกันเลยนะครับเดี๋ยวจะหมดก่อนนะครับและที่สำคัญที่เด็ดของเราในสต็อกมีอยู่สี่สิบเจ็ด ไอ ดี โอ้โหโมจิตื่นเต็มระบบครับผมการันตีได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมบอกเลยว่ารหัสพร้อมเล่นมากสำหรับเว็บนี้นะครับส่วนวิธีการสมัครก็ง่ายๆครับผมเข้ามาสมัครสมาชิกเสร็จแล้วก็เข้าสู่ระบบจากนั้นกดที่เติมเงินตรงนี้นะครับเราต้องไม่เครดิตเราต้องมีเครดิตกันก่อนนะครับแล้วก็กดที่อั่งเปานะครับจากนั้นกดติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติแล้วก็ใส่ลิงก์ซองอั่งเปาเรียบร้อยเครดิตก็จะเข้าแบบพี่เลยนะไหมพี่เติมมาห้าสิบ point หรือห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวพี่จะมาแจกนะครับทางด้านไอไก่ตัน การันตีเวลตันนะครับราคาถูกพร้อมเล่นเนี่ยนะครับมาเดี๋ยวพี่ซื้อให้ดูเลยนะครับก็ง่ายๆครับผมถ้าเครดิตเราเข้าแล้วก็กดซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับปุ๊บนะครับแล้วก็เขาบอกว่าการันตีได้รหัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็กดซื้อไปเลยปุ๊บกดตกลงครับผมปั๊บเรียบร้อยนะครับนี่รหัสได้มาเรียบร้อยรหัสนี้พี่แจกเลยนะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นข้างบนนะนี่ข้างบนข้างล่างก็จะเป็นอันนี้อ่าเอาไปเปลี่ยนรหัสเล่นได้เลยนะครับใครไวใครได้นะครับแล้วก็เหลือหนึ่งบาทครับเหลือหนึ่งเครดิตเดี๋ยวพี่ขอสุ่มเป็น หนึ่งบาทตรงนี้แล้วกันเผื่อดวงดีอะไรเงี้ยเกลือหรือเปล่ายังไง ยังไงเรียบร้อยครับเกลือครับผมโอ้โหมีโอกาสได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สำหรับใครที่อยากสุ่มอยากซื้อรหัสไก่ตันเว็บนี้นะครับลิงก์เดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้ description นี้เลยแล้วก็ปักหมุดไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับทีนี้เรามาดูอัปเดตในส่วนผลใหม่กันดีกว่าที่ rework แล้วก็ผลใหม่ที่เป็นผล snow หรือผลหิมะนั่นเองนะครับเรามาดูกันอันนี้ก็คือหลุดมาจากช่องแอดมินเลยนะครับต้องขออนุญาตกันด้วยนะครับเรามาดูผลแรกกันนะครับผลแรกเนี่ยเราสังเกตดีๆนะเห็นไหมนะครับตามวิดีโอเนี่ยก็จะเปลี่ยนรูปใหม่แล้วนะครับผลประตูเดิมก็จะเป็นแบบนี้นี่ผลประตูเดิมไม่เป็นสีเขียวแบบนี้เห็นไหมอ่านี่ผลประตูเดิมนะอ่าโอเคทีนี้เรามาดูในส่วน อ่าของแอดมินกันบ้างว่าจะเป็นมี skill อะไรกันบ้างนะครับที่ rework ใหม่นะครับมาดู เฮ้ย โคตรอลังการนี่ผลประตูใช่ไหม ผลประตูอัปเดตใหม่ดูดิเฮ้ย โคตรเวอร์ดูนี่ผลประตู เฮ้ย เกินสวยจัดจัดดูดิ เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิตรงเมื่อกี้ดูดิเนี่ยประตูเป็นสีฟ้านะครับเป็นสีน้ำเงินนะ แล้วแบบเอฟเฟกต์สวยมากดูดิ โอ้โหสวยจัดๆและสังเกตข้างล่างเห็นไหมเนี่ยมันจะเปลี่ยนรูปใหม่นะครับตรงข้างๆกีตาร์เนี่ยนะมันจะเปลี่ยนรูปใหม่นะครับจากปกติเป็นสีเขียวเนาะตามที่พี่ให้ดูเมื่อกี้นะครับโอ้โห โคตรสวยอ่ะเฮ้ย ผลประตูใหม่ rework ใหม่นะครับโอ้โหสวยจัดๆใครยังไม่มีถาวรรีบไปซื้อผลถาวรไว้เลยนะครับสำหรับผลประตูนะดูดิเฮ้ย เวอร์ นับส่วนอ่า skill อะไรนะที่แบบ warp อะ skill C ป่ะเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะ เขาจะ warp ให้ดูอยู่นะครับ โอ้โหสวยเลยอ่ะเปลี่ยนจากสีเขียวแบบไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยอ่ะสีเขียวแบบธรรมดาธรรมดาดูดิเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นเอฟเฟกต์เป็นเหมือนแบบประตูมิติอะไรเงี้ยแล้วก็มีมีเอฟเฟกต์เหมือนพลุอะไรมาเงี้ยสวยว่ะสวยว่ะเฮ้ยสวยจริงนะสวยจริงนะ เฮ้ย แล้วก็จะมีทางด้านของอะไรอีกนะเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะ อ่าเนี่ยดูดิดูดิสวยจัดดูดิดูเวลา warp ดิเฮ้ยสวยว่ะเฮ้ยผลประตู เฮ้ยใครชอบมีความคิดเห็นยังไงนะครับชอบไม่ชอบยังไงเนี่ยคอมเมนต์บอกพี่กันหน่อยละกันนะครับแล้วก็ในส่วนต่อไปก็จะเป็นทางด้านของผลบิ๊กมัมนะครับบิ๊กมัมก็เปลี่ยนเหมือนกันนะครับดูดิ เฮ้ย rework ใหม่เหมือนกันอย่างสวยดูดิ ผลบิ๊กมัมครับผม สวยว่ะเออให้ดูประมาณนี้พอนะครับใครอยากดูคลิปเต็มก็สามารถไปดูใน YouTube Admin ได้เลยนะครับโอ้โหสวยจัดๆนะครับแล้วก็สำหรับผล snow เนี่ยนะครับหรือว่า ชื่อในใน คลิปของแอดมินเนี่ยก็คือชื่อบิสัทนะครับเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะเพราะว่ามันมาแว็บเดียวนะครับแอดมินเขาไม่รีวิวนะครับรีวิวแบบ แค่โชว์รูปเฉยๆนะครับแบบไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาตอนไหนนะครับอ่าดูก่อนนะอยู่ตรงไหนช่วงนาทีไหนเอ่ยนี่ไง นี่เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นรูปไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วก็ตัดมานิดเดียวเห็นปะอ่ะดูนะดูนะปุ๊บเห็นไหมนี่มาแป๊บเดียวดู แล้วก็ตัดมาที่ผลแสงนะครับผมผลแสงตืดนะครับผมที่ rework ใหม่นะครับโอ้โหเนี่ยประมาณนี้โคตรสวย สวยจัดนะแต่รูปผลแสงเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับรูปผลแสงก็ยังเหมือนเดิมแล้วก็จะมีขาดำเนาะมีขาดำที่อัปเดตใหม่นะครับโอ้โห เท่จัดจัดมีประมาณนี้นะครับมีประมาณนี้จริงๆนะครับแต่ว่าผล snow หรือว่าผลน้ำแข็งเนี่ยไอ้ผลหิมะเนี่ยนะครับก็คือแบบ แอดมินเขาไม่รีวิวนะครับเขาโชว์เฉยๆนะโอ้โหน่าเสียดายมากนะครับพี่ก็ดู stream เมื่อเช้าอยู่นะครับเมื่อช่วงสี่โมงเช้านะครับนะครับเนี่ยเขาเขาดูเฉยๆนะครับเนี่ยเนี่ยให้ดู skill นะครับแล้วก็ให้ดูแบบภาพเฉยๆเนาะโอ้โหแต่แต่รวมๆคือแบบ rework สวยมากเนี่ยพี่ยังชอบเลยสวยมากเอฟเฟกต์สวยจัดๆใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับคอมเมนต์บอกพี่กันหน่อยละกันนะครับผมก็อัปเดตคร่าวๆประมาณนี้แล้วก็ฝากไว้อีกเรื่องนึงสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มแจก Robux นะครับต้องเข้ากลุ่มให้ครบสิบห้าวันนะครับพี่จะสุ่มแจกเหมือนคลิปที่แล้วนะครับแจกสดๆในคลิปเลยนะครับลิงก์กลุ่มเนี่ยเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ท้ายคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับก็อัปเดตคร่าวๆประมาณนี้เลยนะครับผมนะสำหรับอัปเดตผลใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นผลประตูผลแสงนะครับผลบิ๊กมัมที่ rework ใหม่นะครับแล้วก็เป็นผลหิมะที่อัปเดตเข้ามาใหม่ในวันคริสต์มาสนั่นเองใครมีความคิดเห็นยังไงชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้หน่อยละกันไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาตัวไปก่อนนะครับกราบคำว่าสวัสดีครับ